เอาเบิ่งเบิ่ง
อุ้ยเห็นแตะหางเห็นแตะหาง
มันสิขึ้นมา
เห็นไหมเห็นไหมเออเห็นไหม
แน่ บักหลายๆหนึง
เขากำลังทำบ้านเขา
ขนาดบ่ว่าสิอาร์ตโลกสตอรี่ให้อีส้นเจ็บปวด ขนาดปาล์มยังรู้จักสร้างบ้านทำไมแกไม่รู้จักสร้างบ้านบ้าง
กูยังชอบเที่ยวอยู่
ดูมันหายเหนื่อยนานมากเลย
ฉันชอบเที่ยวผิดหรือไง
โอ้มันอมมันได้บักหลาย
เออโอมปุดปุดแล้วก็พ่นผุดผุด
เขาเขาทายแล้วมันกับบ่อันบ่ตกออก
มันหายเหนื่อยอยู่มันหายเหนื่อยอยู่ไอ้ตัวนั้นน่ะขยันสร้างบ้านไอ้ตัวนั้นน่ะแป๊บเดียวมันก็ลงไปแล้ว
ๆเป็นตะเมื่อย <laughs> กระดึบกระดึบเพื่อจิฮอด
เออ มันจะมาแย่งบ้านเขาเหรอ
เมียมัน
เมียมันเหรอ
เออ
ไม่รู้ใครผัวใครเมียล่ะ
อันนี้มันเป็นคลองมาอยู่
แล้วทีนี้มันก็ต่อสู้กัน
แย่งบ้านกัน
ไม่
ผัวกับเมียมันตีกัน
แย่งเมีย
โลกตอน
ตลกเนาะนกก็ไม่กินปลาพวกนี้นะ
เออ มันกินไม่ได้
เนอะ
ได้ตัวน้อยๆเห็นดี
ดูดูดูมันเห็นไหมมันมันเห็นไหมมันจะนั่นเห็นไหมพ่นอีกแล้วน่ะเห็นไหมลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้ว ลงไปอีกแล้ว
เออแต่พอมันเป็นน้องเป็นน้อง ว้าตัวบักใหญ่
อ่าเห็นไหมขยันน่ะเห็นไหมมันขยันไหม
กับปาตี
เออเห็นไหมมันพ่นเห็นไหมน่ะ
บัว
ขยันไว้
ผมชอบเมื่อย ปลาสวดๆซะ